อัปเดตข้อมูลข่าวสารเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กเล็กถ้วนหน้า สามพัน บาท ตอนนี้ถึงไหนแล้ว มีความคืบหน้าหรือไม่นะคะ ดูคลิปนี้ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มีข้อมูลสาระดีๆมาฝากให้ทุกคนได้ฟังสำหรับใครที่ยังติดตามข่าวสาร เงินอุดหนุนเด็กแบบถ้วนหน้าอยู่นะคะ สามพัน บาทเนี่ยตอนนี้นะคะจะมีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ ก็จะได้รับทราบข้อมูลไปพร้อมๆกันนะคะ อัปเดตล่าสุดเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ที่เวทีขับเคลื่อนนโยบายสวัสดิการเด็กเล็กถ้วนหน้าเพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน ศูนย์ประชุมวายุภักษ์โรงแรมเซ็นทรา แจ้งวัฒนะนะคะ ประธานคณะทำงานขับเคลื่อนนโยบายสวัสดิการเด็กเล็กถ้วนหน้านะคะ ได้ทำจดหมายเปิดผนึกถึงนายเศรษฐาทวีสินนะคะ นายกรัฐมนตรีถึงข้อเสนอข้อเรียกร้องนโยบายสวัสดิการเด็กเล็กถ้วนหน้านะคะ พร้อมทั้งยื่นหนังสือผ่านทางพรรคเพื่อไทยโดยมีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรับหนังสือดังกล่าวนะคะ โดยเนื้อหาในหนังสือนั้นนะคะ ก็มีใจความว่าเนื่องด้วยคณะทำงานขับเคลื่อนนโยบาย สวัสดิการเด็กเล็กถ้วนหน้า สี่ร้อยห้าสิบ องค์กรทั่วประเทศนะคะ มีข้อเรียกร้องต่อนโยบายการดูแลเด็กเล็กเรื่องคุณภาพชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพในฐานะอนาคตและปัจจุบันของชาตินะคะ เนื่องจากเด็กเล็กเกิดน้อยลง และเป็นช่วงวัยสำคัญในการพัฒนาประเทศจากการสำรวจสถานการณ์เด็กปฐมวัยทั่วประเทศ โดยคณะทำงานที่มีอยู่ทั่วภูมิภาคและจากงานวิจัยทางไทยและต่างประเทศค่ะ ประเด็นดังกล่าวนะคะ พรรคเพื่อไทยมีบทบาทที่สำคัญในฐานะพรรคร่วมรัฐบาล คณะกรรมาธิการต่างๆ และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรดังนี้นะคะ ข้อหนึ่งนะคะ ขอให้มีมติคณะรัฐมนตรีในการให้เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กเล็กถ้วนหน้า เด็กทุกคนบนแผ่นดินไทยตั้งแต่แม่ตั้งครรภ์จนถึงอายุ หก ปี คนละ สามพัน บาทต่อเดือนนะคะ สองค่ะ ขอให้มีมติคณะรัฐมนตรีในการขยายสิทธิ์ลาคลอดเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เพิ่มระยะเวลาให้แม่และพ่อได้เลี้ยงดูเด็กอย่างใกล้ชิดนะคะ และก็เชื่อมต่อไปยังศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ให้รับเด็กเล็กตั้งแต่ หก เดือน สาม นะคะ ขอให้มีมติคณะรัฐมนตรีผ่านไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่มีจำนวนมากพอกระจายตัวใกล้บ้านและที่ทำงานรับเด็กเล็กตั้งแต่ หก เดือนนะคะ มีรูปแบบที่หลากหลาย มีเวลาทำการที่ยืดหยุ่น สอดคล้องกับบริบทพื้นที่และวิถีชีวิตการทำงานของพ่อแม่หรือผู้ปกครอง สี่ นะคะ ขอให้มีมติคณะรัฐมนตรีผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้มีการสนับสนุนงบประมาณและบุคลากรไปยังศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโดยชุมชน และเอกชนที่ยังไม่สามารถขึ้นทะเบียนจัดตั้งให้ดำเนินการได้ตามมาตรฐานนะคะ และ ห้า นะคะ ขอให้ผลักดันนโยบายรัฐบาลให้กระจายอำนาจปกครองส่วนท้องถิ่น โดยจัดสรรงบประมาณบุคลากรและกำหนดอำนาจหน้าที่ในการดูแลศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนอนุบาลให้มีคุณภาพมากขึ้นนะคะ ทั้งนี้คณะทำงานขอเรียกร้องให้หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะ ผลักดันให้เกิดการดูแลเด็กทุกคนอย่างเท่าเทียมและเป็นธรรม สอดคล้องตามรัฐธรรมนูญปี สองพ พันห้าร้อยหกสิบ และอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก เพื่อเป็นการคุ้มครองเด็กทุกคนในสังคมไทยค่ะ เรื่องราวนี้นะคะจะมีความคืบหน้าต่อเนื่องจากนี้อีกหรือไม่นะคะ ใครติดตามข่าวนี้บ้าง พิมพ์คำว่าติดตามไว้ให้หน่อยนะคะ จะได้รู้ว่ามีคนติดตาม จะได้หาข้อมูลมาอัปเดตให้นะคะ ใครที่มาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะคะ กดติดตามกันไว้ ระบบจะแจ้งเตือนไปยังผู้ติดตามทุกท่านทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆสำหรับข้อมูลดีๆในคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ